อย่าดูดวิญญาณอย่าดูดวิญญาณอย่าดูดวิญญาณดูดวิญญาณวิญญาณหลอน ว้าว โอ้ยตรงนี้ Super Bomb Survival map นี้ท่านผู้ชม request มาอีกแล้วนะฮะ ไม่เสียเวลาเข้าเกมนะฮะ จริงๆเมื่อก่อนผมเคยเล่นนะ map เนี้ย ดูจากไอ้คะแนนข้างบนกับข้างล่างได้ก็ตามนั้นนะครับ เอาละ โอ้โห ระดับ 4.1 โปรดระวังระเบิดนะครับ โอ้ ระเบิดมันมา5อุ๊ยว้าวโอ้ไปอยู่แถวนี้ ไม่เอาไม่เอาครับไม่เอา ไม่เอาไม่ต้องมารักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่ต้องมารักไม่ต้องมาห่วงใยฉัน โอ้โห โอ้โอ้ร้อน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 โอ้โหร้อน มีเหรียญตรงนี้ โอเค จัดไปครับ1กลุ่มเอาเอ้ยมันมาเราไปเท่านี้ เดี๋ยวมันไม่ต้องตามมาฮัลโหลลูกอย่าตามมาอย่าตามมาเด็กดีต้องไม่ตามครับ ก็อยู่ก็แย่และโอ้โหอย่ามีระเบิดมาลงแถวหัวผมนะครับ ตรงนี้ปลอดภัยสุดแล้ว ว้าว ปลอดภัยก็แย่แล้วพี่ ตกอยู่แล้ว ว้าว จะรอดอยู่แล้วเพิ่งโดนระเบิดใส่ครับ ระดับความแรง 4.4 ไม่เอา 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 ระเบิดไม่เอาแถวนี้ไม่เอา อุ้ย ไม่บูระเบิดเลย โง่แต่ห่วงเก็บตังค์ เอ้ยไอ้ซอมบี้ ซอมบี้ระเบิด ซอมบี้ระเบิด โอ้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 รอดได้ไงวะ ขึ้นไปไม่ก็ไม่ได้อีก โอ้โห my god โอ้โห ว่าสภาพ เอานี้กลับมาดีกว่า เคยเล่นชนะไปอยู่แค่ประมาณ 15 ครั้งนะฮะ ส่วนที่เหลือแล้วครับ ตายล้วนๆครับ 4.35 ไม่ได้ต่างอะไรจากรอบก่อนเลย ไม่เอาลูกพี่ ไม่เอาลูกพี่ โอ้โห ตัวรองรับระเบิด โอเค ขึ้นมาข้างบนก่อน เพื่อความปลอดภัยนะฮะ ว้าวเพื่อความปลอดภัยก็แย่แล้วก็พี่ Only one bomb type is spawn ฮะ บอมประเภทไหนนี่ โอ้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 โห จะตายแมว นี่ไง โอ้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 เกินไป เกินไป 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 ไม่เอา ไม่เอา ไม่อยู่แล้วพี่ ไม่อยู่แล้วพี่พี่มันสปอนเนี่ยเยอะเกินไปกับพี่ โอ้โห แล้วทำไมมันอยู่แต่กองอยู่กับผมวะเนี่ย โอ้โห โอ้โอ้โอ้ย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 โอ้โหจะตายแมวแล้ว จะตายแมวแล้ว จะตายแมวแล้ว จะตายแมว ไม่แมว แมว แมวเหอะตอนเนี้ย เหลือแค่10หัวใจ โอ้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 ยห้าห้าห้าอย่าดูดวิญญาณอย่าดูดวิญญาณอย่าดูดวิญญาณดูดวิญญาณวิญญาณหลอน โอเคครับรอบนี้รอดได้ครับผม โอเค รอดได้ไงว่าเลือดเหลืออยู่แค่5เนี่ยไอ้บ้า แล้วชนะอยู่คนเดียวด้วยนะ <laughs> สุดยอดครับลูกพี่ รอบนี้ 3.75 เบากว่ารอบก่อน แต่ก็หนักอยู่ดี อยู่บนต้นไม้ครับ เพื่อความปลอดภัย เราว่าต้นไม้คงจะไม่โค่นไปก่อนนะ ว้าว <laughs> โผล่ตรงนี้ไอ้บ้า มาสปอนบนต้นไม้เฉยเลย <laughs> โอ้โห เกินไป โอ้ มาตกใจเล่น เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน เอาเอ้ย โดนเล็ง โดนเล็ง โดนเล็งอะไรวะ มาอีกแล้วครับ ไอ้ลูกระเบิดผีเนี่ย นี่ มาอยู่ตรงนี้แทนแล้ว ไม่มีใครกล้าหือกล้าอือนะฮะ อย่ามีนะฮะดิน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 แล้วทำไมระเบิดผีมันชอบมาตลอดเลยวะเนี่ย หรือว่าการอยู่ที่สูงจะอาจจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยสุดสำหรับการเอาตัวรอดใน แมปแบบนี้อะเนาะ เบื่อนี่สปอนมาจังเลย ไอเนี่ย ไอลูกตาผีเนี่ย มันไม่ให้ผมอยู่เฉยๆอะ มันกด R ได้ด้วย นอนพักแป๊บ โอ้ ตัวละคร นุบนะฮะ อยู่ข้างล่างมันจะปลอดภัยกว่าไหมอะ มันจะไม่ให้ผมอยู่นี่ไงมันมาแล้วเนี่ยเอานั่น ดาบหักไปแล้ว โดนทางพื้นที่ แล้วดูดิสภาพ โทษครับ ตานี้ผมไม่รอดแน่ๆเลยว่ะ อู้ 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 อันนี้อะไรเอ่ย อู้ 54 อุกกาบาตเพิ่มความซวยเฉยเลย ตัวนี้เก็บไปบวก5ครับ โอ้ โปรเทค ว้าวสั้น สวยเอง โอ้ โดนขึ้นมา โอ้ โดนขึ้นมา โอเค อย่างดียังไม่ลงไปข้างล่าง มีน้ำ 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 น้ำ น้ำเก็บสิน้ำอะ น้ำบักไปแล้วฮะ เหรียญอันตราย เรียบร้อยครับผม แล้วนี่ตัวอะไรเนี่ย UGC เดี๋ยวนี้มันพิเรนได้ใจเลยนะครับเนี่ย อันนี้มาจากไหนครับ ปราสาทจ้าปราสาท โอ้โห ระดับ4ได้เลย โอ้ ไม่อยู่แล้ว โอ้โห โอ้ ล็อกเก็ตด็อกเจอร์มันทำไมเที่ยวนี่ นี่ โอ้โห ตรงนี้เต็มไปด้วยเหรียญ เหรียญ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ได้อยู่ก็กลับไม่ได้ โอ้ โดนแล้ว โดนเล่นแล้ว เก็บพิซซ่าบวก20 ขอบคุณครับ โอเคครับ ก็รอบนี้ก็ชิวๆนะครับผม นะ ก็นั่นแหละครับ แต่นั้นครับ โอเคครับผม เรียบร้อยฮะ ขออีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับ โอ้โห 4.65 โคตรแรงเลยครับพี่ ลงไปข้างล่างก่อนดีไหมเนี่ย ลงแล้ว ไม่อยู่แล้ว เหรียญ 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 เก็บเหรียญ เก็บเหรียญ ตรงนี้มีคน ตายไปแล้วนะฮะ เหรียญ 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 โอเค เนี่ยตรงโอ้20ไม่เอาไม่ดูดไม่เอาไม่ดูด โอ้โห ไอ้สีแดงตรงนู้นอย่าให้เจอเลยโอ้โอ้มันแดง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 มาแดงแดงมาแดงแดงโอ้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 แดงแดงมาไม่เอาครับไม่เอาไม่ดี โอเค เรียบร้อยครับผม5สเต็งกันเลยนะฮะ ถือว่ายังรอดอยู่นะครับผม สำหรับวันนี้น่าจะมีแค่นี้นะครับ